Three, two, one, go! โอเค เริ่มนะครับผม มีทั้งหมด หนึ่งร้อย เลเวลนะครับผม เลเวลจะอยู่ด้านขวามือนะ ตอนนี้เป็นเลเวลศูนย์อยู่นะครับ แล้วก็ระยะเวลานี่ สิบ วิแล้วนะทุกคน เดี๋ยวมาดูกันว่าผมจะใช้เวลากี่นาทีในการผ่านนะครับผมนะ โอเค มันเป็นแนวปรา โอเค มันเป็นแนวปราสาทนะครับทุกคน มีรูปพวกซอมบงซอมบี้อยู่นะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเจอซอมบี้หรือเปล่านะ อยากเจออะ โอเค ต้องผ่านได้ ต้องผ่านได้ โอเค อ่าน let's go เอาทุกคน ตอนแรกเป็นมือไอออนแมน ทำไมอยู่ดีกลายเป็นมือฮักซะได้วะ ดูดิ เป็นมือฮักเฉยอะบักปะเด็ด โอเค น้ำแข็งไฟฟ้า น้ำแข็งไฟฟ้า ไป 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 มันยากขนาดนั้นเลยเหรอ มันยากขนาดนั้นเลยเหรอ เออ โอเค เด้งไปปั๊บ อ่า ตรงนู้นเด้งไปอีก โอเค โอเคสิครับ โอเค ไป ไปอย่างรวดเร็วเลยดีกว่าทุกคน ไม่ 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 เอาจริงแล้วนะ ไม่อ่อนให้แล้ว เอาจริงแล้ว โอเค ทางนี้ไปได้ปั๊บ อ่า นี่ อย่างฉลาดนะครับ ไม่ต้องรอแดบอะครับ โอ้โห ส่งร้อย ไอ คิว ครับ ขึ้นมาละ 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 โอ้โห ตรงแถบนี้จะทำทำไมเนี่ย ถ้ามีขอบเนี่ย โอเค นี้ให้ลงใช่ไหม แน่มีแถบรอ ลงล่อง ฝาบ easy โอ้โห โอ้โห กระโดดด้วยเก่งด้วยว่ะ โอเค หนึ่ง สอง สาม ฮึบ level up เฉย โอเค ทางนี้ต้องรอแถบ แถบแบบนี้ ไม่ได้แดกกูล็อก จะเป็นอะไร จะเป็นอะไร เออ จะเป็นอะไร เออ เออ เฮ้ย ธนู ยิงอะไรวะ ยิงเป้า ยิงเป้า โอเค โอ้โห แมป เฮ้ย เอาไป ไป โอเค นึกว่าต้องล่อแถบแล้วทุกคน สุดเฮ้ย นี่ easy boy ไป ไป ซึบ ซึบ โอเคไม่ได้ยากเลยต้องโดดแล้วก็โค้งโค้งสวยงามนี่นี่อ่ะบอสอ่ะต่อยหน้าดิบอสซอมบี้อ่ะบอสซอมบี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเด้งไปไหนอ๋อ ข้างบนข้างบนโอเค โอ้โห ไฟฟ้าครับไฟฟ้า หมุนตัวหนึ่งทีโอ้โหเล่นท่าหน่อยนะเออ โอเค อันนี้ ไม่มีอะไรไม่มีอะไรโอเคขึ้นบนนู่นแล้วไปนั่นอ่าสวยงามปั๊บ ปั๊บ โอ้โหเป๊ะเวอร์ ลูกตุ้มแดงตุ้มแดงเหรอเอ้ยจับอันแน่ เก่งตัวเอียงเลยเมื่อกี้ แถบมึงจะมึงจะทิ่มไหมเนี่ย มึงไม่ทิ่มกูไปแล้วนะ <laughs> ไม่ทิ่มกูไปแล้วนะโอเค รอแถบหนึ่ง รอแถบสองโอ้โห ไป ความผิวความผิว โอ้โห เริ่มผิวครับเริ่มผิว ไป หมุนตัวหนึ่งทีโอ้โห easy boy มา ทางไหนวะ ข้างบนแน่เลยนั่นไงฟ้าฟ้านี่ปั๊บ ปั๊บ โอ้โหไม่ถึง โอเคสิครับโอเคโอ้โหแว่นแทบหลุดนะฮะ ไปต่อ โอเคสิครับโอเค โอเคสิครับโอเคเด้งไปเก็บล่มปั๊บอ่าบินแน่นอนมีล่มนี้แปลว่าต้องบิน ชึบหลบแถบ หลบแถบโอ้โห เป๊ะเวอร์ปั๊บไปต่อกระโดดลงข้างล่างชึบอ่ายังไงวิ่งเร็วแบบนี้ ไม่มีอะไรยากสวยงามเอ้ยจะ ดีวันนี้ เป็นหัว โอเคผ่านแล้ว <laughs> เจอแล้วโอเคไม่เงี้ยเล่นลิ้นเหรอ ทำวาร์ปเยอะอุ้ย เอาไหม ไม่ได้แดกกูล็อกรอบนี้ ชุบเจ้า ท่านแน่ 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 ท่านแน่โอเคผ่านแล้วครับ ทางไหนต่อทางนู้น ชึบอ่า เคกหัวหนึ่งทีอุ้ย แน่เกือบเกือบเกือบเฮ้ย เด้งไปไหนแล้ว โอ้โหเอะอาจจะเด้งอย่างเดียว เฮ้ย ไม่ใช่ โอเคโอเคโอเค หัวต้มไม่ใช่ปะ อ่าแน่ไม่โดนไปต่อ ตุ้มแดง ตุ้มแดง อ๋อ วู้ฮู้ วู้ฮู้ วู้ ฮู้ วู้ฮู้ <laughs> เกือบจะปล่อยพลัง ไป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  ไป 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 โอ้โห คนสร้างแบบมันขยันเนาะ เอาตรงๆก็เหมือนแมปมาริโออยู่นะทุกคนนะ คล้ายๆกับมาริโอด่านที่มีมังกรอ่ะที่มีภูเขาไฟเอ้ยที่มีลาวาทุกคนนั่นแหละ คล้ายๆเลย โอเค โอเคสิครับโอเค ตัว slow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  โอ้โหกับดักแบบเด็กๆกับดักแบบเด็กๆ กระจอก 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 คนสร้าง map เหรอนี่คนสร้าง map นะ หน้าตาคนสร้าง map นะ <laughs> จะเด้งไป นี่เกือบเลยเกือบเลย แรงจัดอะครับนอนๆไป ตรงนู้นแน่นอน ลงนี่แน่นอนแล้วก็ขึ้นข้างบนใช่ไหม โอเค ไม่มีอะไรยาก ไม่มีอะไรยาก อุ๊ยจะ เอาจริงเอาจริง เอาจริง อ้อผ่านไงวะตรงนี้ทุกคน ต้องเด้งนี่แน่เลย เด้งเด้ง ไม่ใช่วะ ยังไงวะ อย่างนี้แหละ เฮ้ย เฮ้ย ผ่านเฉย ผ่านแบบงงๆ ไม่มีเวลามาสงสัย อันนี้ โอ้โหเป็น step เป็น step เกือบทิ่มหน้า อ่าเด้งไปนู่น เลี้ยวซ้ายโอเค โอเคสิครับโอเค สวยงามครับ ล็อกครับ อืม ล็อกครับ อืม เรียบร้อย อุ้ย ไม่ทันได้ตั้งตัว ไป โอเค โอเค ข้ามไปนู่น โอเค โหรอบเดียวผ่าน ถึงแล้ววะลองดู โอเคถึงว่าถึงว่า ถึงว่าต่อยหน้าทีหนึ่ง โอเค ซึบ ซึบอ่ะ วู้ฮู้ วู้ฮู้ หมุนต่อ วู้ฮู้ วู้ฮู้ โอ้โห โอ้โหพอดีเป๊ะเวอร์อัพ ปั๊บ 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 แต่เวลาวิ่งเร็ว วิ่งเร็ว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 เร็ว โอ้ยเกือบละเกือบละวิ่งเร็ววิ่งเร็ววิ่งเร็ว โอ้โห โอ้โห ยังเซียนนะครับ โอ้โดน slow ละ โดน slow โดน slow โดน slow นั่นแน่ โอเค ขึ้นข้างบนฮะเหมือนเราจะไต่ขึ้นไปบนยอดปราสาทว่ะไม่ได้หนีออกจากปราสาทนะเนี่ย อ่ะฮะ เด้งแผ่นเด้ง ไป โอเค ไปตรงนี้ก่อนแล้วไปตรงนี้ โอเค โอเคสิครับโอเค บนนั้น ป้าบไป ไป โอเค ทิมเด ทิมเด โอ้โหสวยงาม สามเหรียญเก้าสิบเอ็ดแล้วว่ะเล่นแป๊บๆเผลอแป๊บๆเก้าสิบเอ็ดด่านละเหลือเก้าด่าน โอเค ทางไหน อ๋อโอเคมีที่ให้กระโดด มีที่ให้กระโดด ท่อน้ำ โอเค นี่น่าจะต้อง ปาสองครั้งเหรอ ให้มาสองลูกแสดงว่าต้องปาสองครั้งฮะ ไป ผิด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 สูตรผิดสูตร ไป โอ้ย ว้า ต้องเร็วกว่านี้ วู้ ผ่านแล้ว แถบโง่ๆล่อก่อน อ่า ล่อ อ่ะโอเคพื้นมันลื่นพื้นมันลื่นอุ้ยอุ้ยหายลื่นอุ้ยอุ้ยจะจะดีดทำไมดีดทำไม พื้นลื่นพื้นลื่น <laughs> ทิมสิวะ ทิมสิ โอเค วู้ ผ่านแล้วเหรอ Boss fight ahead ก็คือ ต้องสู้กับบอสข้างหน้าเลยครับ How to defeat boss. Jump the world the dead toy the pillar weak point watch out a zombie one of four pillar are down you complete the boss fight ฮ่าฮ่าอันนี้มีคำเตือนด้วยนะทุกคน Warning you will only have one chance if you die you must restart and try map ว้าว เริ่มใหม่หมดเหรอ ถ้าตายคือเริ่มใหม่หมดเหรอ Oh my god มันจะโหดปะเนี่ยบอสเนี่ย โอ้ย บรรยากาศน่ากลัว โอเค เสามีธนูให้ ซับ อุ้ย ตกใจ เฮ้ย มาแล้วเหรอ เชี่ย เฮ้ย โอ้เพียบเลย เพียบเลย ซอมบี้ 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 เดี๋ยวเดี๋ยวมันเกิดเรื่อยๆไปเนี่ย มันเกิดเรื่อยๆ โอเค ต้องยิงเสา นี่ไงเสา เสา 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 เอาสวยงาม อีกเสาหนึ่ง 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 ฮึบ ฮึบ เสาที่สาม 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 โอเค เยอะเกินเยอะเกิน เยอะเกิน เสาสุดท้าย เสาสุดท้าย จี จี ขนลุกเลย <laughs> ใช้เวลาไป ยี่สิบสี่ นาที แต่ว่าละเวลายังไม่หยุดนับ หรือว่าต้องเก็บอันนี้ เก็บอันนี้ใช่ไหมจะจบเกม ยี่สิบห้า นาทีพอดี โอเค ยี่สิบห้า นาที หนึ่งร้อย ด่านนะครับ มันมันชอบนะ คือแบบด่านมันสวยดีแล้วก็ ค่อนข้างเป็นมิตรกับคนเล่นนะครับ ไม่ยากเกินไปนะ โอเค ขอบคุณมากนะครับทุกคนสำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับ ฝากแว่น OPHTUS ด้วยนะครับ มีส่วนลดอยู่ที่รายละเอียดด้านล่าง แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับ บ๊ายบาย